อาจารย์คะอยากทราบค่ะจากงานวิจัยต่างๆนะคะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากงานวิจัยเหล่านี้บ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะคืองานทางวิทยาศาสตร์โดยขั้นตอนรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเราอยู่คนละโลกเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้คำตอบออกมาแล้วเนี่ยเราก็คงเอาไปสวมต่อกับความรู้ความเข้าใจที่เรามีอยู่
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วก็อย่างเช่นในบางเรื่องเนี่ย อาจจะไปเกิดการกำหนด ข้อแนะนำใหม่ๆ
ค่ะ
เกี่ยวกับทางโภชนาการกำหนดข้อแนะนำควรจะกินอาหารโดยมีสัดส่วนอะไรอย่างไร
อืม
หรือการให้นมแม่เนี่ยเราก็ดูด้วยว่าลูกที่กินนมแม่อย่างเดียว6เดือนลูกที่กินนมแม่ไม่ถึง6เดือน
ค่ะ
แล้วก็มีการให้อาหารอื่นๆเนี่ย การเจริญเติบโตเขาเป็นยังไง
ค่ะ
ปริมาณไขมันในร่างกายของลูกเป็นยังไงหรือแม่ที่ให้นมแล้วเนี่ยช่วยลดไขมันในแม่ลงไปได้บ้างไหมเพราะหลังจากคลอดแล้วเนี่ยแม่จำนวนหนึ่งก็มักจะมีการสะสมน้ำหนัก
ค่ะ อืม
สะสมไขมันอันนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายด้านหลายแง่มุมที่จะเกิดขึ้นที่จะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็เป็นคำแนะนำที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนในการปฏิบัติ จะเห็นว่างานวิจัยแต่ละชิ้นบางครั้งเราตอบได้ทีละโจทย์เล็กๆนะคะแต่เราต้องเอาไปต่อเอาไปเชื่อมโยงกันเราก็จะได้อะไรที่เป็น
ค่ะ
สิ่งที่จะเข้าใจและไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะณปัจจุบันนะคะเราก็เห็นงานวิจัยตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะคะอยากจะสอบถามอาจารย์ค่ะว่าในอนาคตหรือว่าในภายภาคหน้าเนี่ยอาจารย์มีความคิดไหมคะที่อยากจะต่อยอดหรือพัฒนา งานวิจัยนะคะทางด้านอณูธรรมชาติแล้วก็โภชนาการเนี่ยไปในทิศทางไหนคะ
ค่ะ ก็ยังคิดว่าในลักษณะงานที่เราใช้เป็นวิธีการขั้นพื้นฐานสำหรับเครื่องนี้หรือว่าในเครื่องมืออื่นซึ่งเราไม่มีทุกเครื่องแต่ว่าบางทีเราก็ทำงานร่วมกับต่างประเทศก็มี
ค่ะ
ก็ยังมีโจทย์วิจัยที่อาจจะเกี่ยวเนื่องแล้วก็ยังวนเวียนอยู่เรื่องนี้ค่ะขาดสารอาหารบางตัว แล้ววิธีแก้ด้วยวิธีนี้ได้ผลไหมหรือปัญหาเรื่องโภชนาการเกินคนอ้วนมีคุณลักษณะอย่างไรอ้วนเพราะอะไรกินอาหารแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
เราจะปรับอาหารแล้วทำให้สัดส่วนไขมันเขาเปลี่ยนได้ไหมหรือทำให้น้ำหนักเขาเปลี่ยนได้ดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะสามารถทำงานวิจัยเหล่านี้เนี่ย เช่นอาหารปัจจุบันนี้มันก็มีหลายอย่างกินอาหารที่เรากินอยู่ปกติทั่วไปมีแนวคิดใหม่ๆที่มีการปรับปรุงด้วยวิธีการทางเทคโนโลยีทำให้อาหารมีความหลากหลายมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
บางอย่างก็คือลงพูดง่ายคือทางวิทยาศาสตร์การอาหารก็ลงลึกมากขึ้น
ค่ะ
ทำให้เราได้มีผลิตภัณฑ์บางอย่างเราก็อาจจะดูว่าจะช่วยให้ แบบแผนหรือการรับประทานและการนำไปใช้สารอาหารต่างๆนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันดีขึ้นหรือมันแตกต่างหรือเราควรแนะนำไหมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้คำตอบบางครั้งเราก็ได้คำตอบที่บอกไม่มีประโยชน์เราก็จะได้รู้ว่าแนะนำต่อไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันมีประโยชน์เราก็จะรู้ว่าเราไปขยายผลต่อเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้นได้
ค่ะเนี่ยคือนะคะเรียกว่าอนาคตในภายภาคหน้านะคะเราจะได้พบกับนะคะเรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดนะคะกับการคิดค้นเนี่ยโครงการอณูธรรมชาติแล้วก็งานโภชนาการนั่นเองเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการของแม่และเด็กเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะอยากจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้อาจารย์นะคะได้บอกกับผู้ชมที่อยู่รายการของเราว่าถ้าเกิดมีท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะมาสอบถามข้อมูลกับอาจารย์หรือว่าอยากจะติดต่อเข้ามาขอความรู้นะคะกับอาจารย์เนี่ยสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ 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 คือปกติทางสถาบันก็มี ทางประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเป็นศูนย์กลางที่จะรับความรับรู้คำถามหรือความสนใจบางส่วนก็มีข้อมูลที่จะให้คำแนะนำพร้อมที่จะออกไปให้กับประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่บางส่วนถ้ามีคำถามที่เรียกว่ามีความจำเป็นจะต้องมีนักวิชาการเข้ามาช่วยก็คงไม่ใช่อาจารย์คนเดียวแต่ว่าก็มีนักวิจัยอยู่หลายๆท่านเพราะอาจารย์ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีงานวิจัยของตัวเองด้วยนอกเหนือจากการสอนเพราะฉะนั้นก็คงจะขึ้นอยู่กับหัวข้อเรื่องเพราะฉะนั้นดีที่สุดน่าจะเป็นการติดต่อมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อาจารย์คะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์เนี่ยฝากเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการนะคะกับผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ก็คิดว่าทั่วไปเนี่ยเราคงได้ยินบ่อยให้กินอาหารให้หลากหลายนะให้กินอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ให้กินอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเห็นว่าเรื่องโภชนาการเนี่ยมีรายละเอียดในวิถีชีวิตประจำวันหลักการพื้นฐานเพื่อไม่ให้งงก็คือให้เลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายมีหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำอีกอันหนึ่งก็คือ ภาวะโภชนาการที่ดีเนี่ยไม่ได้เกิด หลังจากเกิดไปแล้ว10ปีหรือ20ปี
ค่ะ
ภาวะโภชนาการที่ดีมันเริ่มตั้งแต่ในครรภ์ของแม่ด้วยซ้ำไปหรือว่าในส่วนของแม่ต้องมีภาวะโภชนาการที่ดีเพื่อที่จะให้ลูกในครรภ์ดีเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ความสำคัญของโภชนาการตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตนั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบทั้งระยะสั้นระยะยาวเมื่อก่อนเราคิดว่ามีผลแค่ไอ้ลูกทำให้ลูกไม่โตทำให้เตี้ยแต่ขณะนี้ไม่ใช่มันจะรวมไปถึงเป็นการอาจจะทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆเมื่อเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าจะป้องกันเนี่ยคงต้องทำอะไรตั้งแต่เนิ่นๆไม่ใช่รอให้โรคเกิดแล้วอันนั้นจะยิ่งแก้ยากนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะฝากตรงนี้ให้ความสำคัญมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะให้ความสนใจในการทำงานจนมากเกินไปจนลืมดูแลโภชนาการของตัวเองด้วยนะคะณปัจจุบันต้องบอกเลยว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรพัฒนีวินิจกูลนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับงานวิจัยอณูธรรมชาติและโภชนาการนะคะรวมถึงค่ะกับอาจารย์คันชิตนะคะที่วันนี้บอกว่ามาอธิบายนะคะเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆภายในห้องวิจัยห้องนี้ด้วยนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของงานปรมาณูและงานโภชนาการค่ะอย่างที่บอกนะคะหลายๆคนอาจจะฟังแล้วเนี่ยดูน่ากลัวนะคะกับคำว่าปรมาณูวันนี้นะคะเราได้ศัพท์ใหม่ๆนะคะกับคำว่าอณูธรรมชาตินั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเจ้าอณูธรรมชาตินี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหานะคะกับภาวะการขาดสารอาหารหรือภาวะทุพโภชนาการนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องราวดีๆของเราในวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะณปัจจุบันนี้นะคะคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะที่ใส่ใจเกี่ยวกับโภชนาการนะคะก็มีความสำคัญและก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากสำหรับวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแวดวงวิทยาศาสตร์ของไทยได้ใหม่ในรายการ Most Exclusive ค่ะทางช่อง Most Channel psi246 แต่สำหรับตอนนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับ สามารถสมัครได้ 3 วิธีดังนี้เลยนะครับ วิธีที่1นะครับ ท่านที่มีวารสารอพวช อยู่แล้วนะครับ สามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวช และส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลย วิธีที่2นะครับ ติดต่อมาที่อพวช ตามที่อยู่นี้นะครับ เทคโนธานี ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี 12120 หรือโทรศัพท์ 025779999 นะครับ ต่อ 2125 และ 2103 วิธีที่ 3 นะครับ สมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช www.nsm.or.th โอ้โห รู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ